จากเรื่องของการเมืองซึ่งแน่นอนผ่านการรับร่างงบประมาณเรียบร้อยนะคะพาไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ต้องเตือนคุณผู้ชมนะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่นะคะแล้วก็มีเงินอยู่เป็นบัญชีของตัวเองจำนวนมากต้องช่วยดูแลกันดีๆนะคะเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วทนายอนันต์ชัยเนี่ยพาอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งท่านอายุแปดสิบสี่ปีแล้วค่ะท่านโดนหลอกให้โอนเงินถอนเงินไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งศูนย์ไปเกือบยี่สิบสองล้านบาท
โอ้
เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทเนี่ยนะคะ ที่สน.พหลโยธินเมื่อวานนี้นายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความพานางคณิตตันทวิรัตน์ซึ่งเป็นผู้เสียหายอายุแปดสิบสี่ปีค่ะท่านนี้ล่ะค่ะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาบรรณารักษศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปที่สน.พหลโยธินเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาววีนามณีใสคือนางสาววีนาคนนี้เนี่ยใช้อุบายเข้ามาตีสนิทกับทางผู้เสียหายเนี่ยนะคะหลอกลวงให้ผู้เสียหายถอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากแล้วเอาเงินไปโอนให้กับผู้ก่อเหตุเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาททั้งๆที่ผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนนี้คุณวีนาเนี่ยไม่ใช่ญาติ
ค่ะ
พอทวงถามเงินไปนะคะญาติเขาทวงถามเงินไปว่าเอาเงินไปอย่างเงี้ยต้องเอามาคืนนะคุณไม่ใช่ญาติเขาบอกว่า ผู้เสียหายให้ด้วยความเสน่หา เขาไม่ได้ไปบังคงบังคับอะไรมาดังนั้นเขาไม่คืนค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องที่คุณอนันต์ชัยต้องเข้ามาช่วยนะคะ บอกว่าคุณย่าคณิตเนี่ยท่านที่อายุแปดสิบสี่ปีเนี่ยนะคะเป็นภรรยาของนายมนตรีตันทวิรัตน์อดีตรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามหลังจากนั้นค่ะพอสามีเสียชีวิตหลานชายที่เป็นผู้ดูแลคุณย่าคณิตเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดังนั้นค่ะ ช่วงเวลานี้คุณย่าโศกเศร้ามากทั้งสามีที่เสียทั้งหลานชายที่ดูแลตัวเองก็มาเสียไปนางสาววีนามณีใสคนนี้แหละอยู่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณย่าคณิตอ้างว่าทำธุรกิจเครื่องเพชรเครื่องประดับค่ะคือคุณย่าเนี่ยตอนนี้เศร้าและประกอบกับความชราแล้วมีอาการหลงหลงลืมลืมกับอายุแปดสิบสี่ปีใช่ไหมคะ คือนางสาววีนาเนี่ยใช้อุบายพาคุณย่าคณิตไปลงชื่อเบิกเงินออกจากบัญชีที่เปิดไว้กับธนาคารกรุงไทยสาขาลาดพร้าวสามสิบสาม สี่ครั้งด้วยกันสี่ครั้งนี้รวมเป็นเงินที่เบิกออกมายี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทเบิกจนเงินในบัญชีของคุณย่าเหลือแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแล้ววันที่ยี่สิบเก้าเมษายนยังหลอกให้คุณย่าคณิตไปปิดบัญชีไหมคุณย่ามีอีกหนึ่งบัญชีนะคะอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์แห่งหนึ่งในบัญชีสหกรณ์นั้นมีเงินอยู่สิบสามล้านบาทบอกให้ปิดบัญชีนี้ แล้วเอาเงินมาเข้าธนาคารกรุงไทยสาขาลาดพร้าวสามสิ สิบสาม ที่เคยให้โอนเงินออกไปแล้วอะค่ะเพื่อเตรียมที่จะหลอกให้โอนเงินไปให้เธออีกให้นางสาววีนาคนนี้อีกแต่โชคดีนะคะที่คุณย่ามีคนดูแลคนดูแลคนนี้เห็นว่าผิดปกติว่าทำไมมีการโอนเงินออกหลายสิบล้านขนาดนี้เป็นประจำก็เลยแจ้งไปทางญาติค่ะ
อืม
ญาติก็เลยทวงถามเงินจำนวนนี้บอกว่าให้เอาคืนคุณย่ามานางสาววีนาอ้างว่าคุณย่าให้ด้วยความเสน่หาไม่ยอมคืนถ้าอยากได้คืนไปแจ้งความสินี่
อืม
ท้าทายญาติเขาอีกนะเพราะก็รู้ว่าคุณย่าคงหลงลืมแล้วอ่ะ
ค่ะ อายุมากแล้ว
นะคะ อืมท่านอายุมากแปดสิบสี่แล้วดังนั้นค่ะทางด้านของทนายอนันต์ชัยก็พาคุณย่าคณิตเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาววีนามณีใสในข้อหาลักทรัพย์และฉ้อโกงโดยใช้กลอุบายเพื่อเอาผิดกับนางสาววีนาแล้วต้องเอาเงินมาคืนนะคะแล้วหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าดังนั้นค่ะนอกจากในเรื่องของคดีความแล้วคุณผู้ชมคะขอฝากเตือนเหมือนในช่วงแรกที่บอกไปครอบครัวต่างๆค่ะที่มีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวขอให้ช่วยดูแลกันอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเพราะว่าจากประสบการณ์ที่คุณอนันต์ชัยเห็นแบบนี้มีคดีความแบบนี้เกิดขึ้นเยอะส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะตกเป็นเหยื่อเพราะว่ามีความเชื่อใจคนดูแลอุ้ยดูแลเราดีจังเลยแสดงว่า
อืม
เออมีความมีความใส่ใจเรามีความเห็นใจเราหรือว่าเชื่อใจมากๆคนที่เข้ามาทำดีมากๆจนตัดสินใจยกทรัพย์สินยกมรดกให้เข้าไปจนหมดก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยค่ะก็เลยอยากให้ครอบครัวช่วยกันดูแลผู้สูงอายุกันเยอะๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ ที่